ธรรมชาติของจิต อย่างหนึ่งที่ ดูออกจะน่ากลัวมากก็คือมันจำอันเนี้ยน่ากลัว ถ้ามันไม่จำมันก็ยังไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ อย่างเราพิจารณา ในสิ่งที่เราเห็นกันเนี่ย ที่สุดแล้วมันก็ลงท้ายตรงที่ไม่มีอะไรเลย พอมันไม่มีอะไรเลยเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่า ทำดีก็ไม่มีอะไร ทำชั่วก็ไม่มีอะไร ถึงไหมล่ะก็มันจบลงไม่มีอะไร งั้นถ้าเราคิดว่าแล้วทำความดีทำไปทำไม ทำไปก็ไม่มีอะไรเหลือ ทำความชั่ว ทำไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เราจะสุขแล้วเราจะทุกข์ก็จบลงตรงที่ว่ามันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้ว ทำทั้งปวงก็เป็นอนัตตาว่างเปล่า แล้วทำไปทำไม แล้วทำไมต้องสอนให้ทำความดี ในเมื่อทำความดีก็ว่างเปล่า ถูกไหมล่ะอย่างเงี้ย คือคนมันคิดได้แค่เนี้ยมันน่ากลัว มันน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าคิดแบบนี้เสร็จแล้วแล้วก็เขาก็จะไม่สนใจในการทำความดีจริงๆจังๆทำความชั่วเขาก็ไม่ต้องละอายใจเพราะว่าทำไปก็เท่านั้น ที่สุดก็ไม่มีอะไรว่างเปล่า นั้นทำดีก็ไม่เห็นจะสำคัญอะไรทำความชั่วก็ไม่ต้องกลัวมัน ตายไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่แล้วนี่ สิ่งที่คนเองเขามองเห็นความจริงได้เพียงเท่านี้มันน่ากลัว อันนี้น่ากลัวจริงๆถ้าเขาไม่รู้ว่าจิตมันมีสภาพจำ เพราะฉะนั้นทุกคนนะเลยนะจ๊ะ นี่เรื่องของจิตที่มีสภาพจำ อีตรงนี้แหละเธอเอ้ย ไอ้คิดดีและคิดไม่ดีนะมันจำหมดนี่แหละ เรื่องมันชักจะยุ่งอีตรงที่มันจำนี่แหละ มันไม่หายไปไหนนะ เธอจะคิดของเธอ เล่นๆเอาแต่สนุกวันๆเธอก็ ไม่ต้องไปจริงไปจังมันแล้วคิดเล่นๆคิดไปไม่คิดไปคิดมาคิดมาคิดไป มันจำซะแม่นยำทีเนี้ยเธอถอนไม่ออกนะ อย่างเธอรักษาศีลแปดเนอะบอกว่า รักษาศีลแปดก็ห้ามร้องเพลงก็ร้องมันก็อนัตตาไม่ร้องก็อนัตตา ใจเราไม่เกาะสักอย่าง ร้องมันทุกวัน ตื่นร้องเย็นร้องกลางวันร้องดึกดื่นตื่นมาร้องอีกร้องมันทุกวันทุกเวลาร้องมันตลอดเวลา จิตมันจำนะ วันไหนเธอไม่อยากร้องมาร้องนะ ถูกไหมล่ะ มึงจะร้องทำไมกูไม่อยากร้องมันก็ร้อง นี่ เอจะไปล้อเล่นกับจิตมันนะ ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดคือเรื่องจิตมีสภาพจำนี่แหละ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสให้เราเนี่ยพยายามที่จะไม่จำในสิ่งที่มันไม่ดีแล้วก็จำในสิ่งที่มันมีประโยชน์ ที่มันสร้างคุณกับใจเราคือทำให้ใจของเรามีความสุขสงบ เพราะเวลา จิตมันไปรับรู้ ออกจากร่างกายนี้ไปแล้วสิ่งที่มันติดตัวจิตไปก็คือ มันจำอะไรไป มันจำอะไรมากหน่อยมันก็ปรากฏสิ่งนั้นก่อน ไอ้ที่มันไม่คุ้นเคยมันก็ไม่โผล่ออกมาให้เธอ สัมผัสได้ตอนนั้น ถ้าเธอเอาแต่ความคุ้นคิดคอยเอาจิต นึกจำถึงเรื่องราวที่เธอไม่ชอบใจบ่อยเข้าบ่อยเข้าทุกวันทุกวันทุกวัน เวลามันจะตายขึ้นมานะ มันเอาตอนนั้นแหละ จิตเธอเศร้าหมองตอนนั้น ไปนรกได้ทั้งเรื่องที่เธอจำเธอก็ไม่ได้ไปคิดฆ่าใครไม่ได้คิดประทุษร้ายใครนะแค่ไม่ชอบใจเฉยๆมันจะพาเธอไปนรกได้เลย น่ากลัวไหมล่ะ ตื่นใหม่ๆหลวงพ่อจึงสอนให้เรานึกในสิ่งที่ พระพุทธเจ้าสอนให้เราพิจารณา ก่อนหลับ ท่านก็สอนให้เราพิจารณา แล้วก็ตัดสินใจของเราทุกวี่ทุกวัน ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์อย่างนี้นะเราจำได้ เราไม่อยากกลับมาเกิดแล้วนะ นี่เราก็พยายามนึกของเราทุกเช้าตื่นใหม่ๆกับก่อนที่เราจะหลับใช่ไหมล่ะทำทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้แค่บอกไปนิพพานได้ มันเรื่องจริงนะ เรื่องจริงไม่ใช่เป็นเพราะอะไรหรอกเพราะว่าใจของเรา มันรักที่จะ ทำความรู้สึก ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน และเราก็มั่นใจว่าเราเห็นอย่างนั้นจริงๆถึงจะเป็นการเห็นช่วงเวลาสั้นๆตอนตื่นใหม่ๆหรือว่าก่อนที่เราจะหลับส่วนเวลาอื่นเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไปพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้ จนเรารู้สึกเหมือนตอนเช้าตื่นใหม่ๆหรือว่าก่อนหลับ เพราะว่ากิจอื่นมันก็พาให้เรา วุ่นวายใช่ไหมล่ะมีเรื่องที่เราต้องคิดมีเรื่องที่เราต้องเห็นมีเรื่องที่เราต้องคอยทำคอยแก้ไขมันเยอะ แล้วเราก็โดนกระทบอารมณ์ กระทบสิ่งต่างๆเข้ามาปะทะอยู่ตลอดเวลา มันไม่มีทางที่จะไปย้อนนึกคิดในอารมณ์ตอนที่ตื่นใหม่ๆได้หรอก หรือแม้กระทั่งตอนก่อนหลับ มันนึกไม่ได้ทั้งสองเวลา แต่เอาเวลาตอนที่จิตมันจะออกจากร่างขึ้นมาไอ้ที่เราตั้งใจจำจริงๆคือตอนตื่นใหม่ๆกับก่อนหลับ ไอ้ส่วนเวลาหลังจากนั้นเราไม่มีความตั้งใจอยากจะจำแม้แต่อารมณ์เดียวนะ เธอจะโกรธใครขึ้นมาเราก็ไม่อยากจะไปโกรธตอบ คือไม่อยากจะไปจำเรื่องราวหรือไปจำคนเหล่านั้นนะมาทำให้เราเสียความรู้สึกในใจเรา เพราะเราถือ การปฏิบัติในกรรมบท10เนี่ย โกรธได้นะเรามีอารมณ์โกรธได้แต่เราจะไม่พยาบาท ไอ้คำว่าจิตมันพยาบาทเนี่ยมันหมายถึงอาการที่ใจมันคอยนึกคอยคิดคอยเอาเรื่องนั้นคอยเอาเรื่องที่เขาทำให้เราไม่มีความสุข หรือว่าเขากำลังประทุษร้ายเราถ้อยคำวาจาหรืออะไรก็ตามแต่นะ เราพยายามคิดยามนึกถึงมันตลอดเวลา นั่นไม่ว่าอารมณ์รักโลภโกรธหลงมันจะมีในชีวิตของเธอเป็นปกติแต่ว่าเธอยังอยู่ในกรอบของศีลห้ากรรมบท10เธอไม่มีจิตคิดอยากจะทำความชั่วเลย ไม่อยากจะได้ของใครไม่อยากจะโกรธเครียดแค้นพยาบาทอาฆาตใครไม่อยากจะหลงไหลอะไรเพราะมันมีชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์และความวุ่นวาย เราเบื่อหน่ายกับการเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในใจของเราตลอดเวลา มันจะไปหลงอะไร สิ่งที่อยากมามากแล้วสิ่งที่ปรารถนามาเยอะ แล้วมานั่งมองว่าที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นเขาไม่มีอะไรเป็นเขาเป็นเราไม่มีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรจริงเลย สิ่งนี้ไม่ใช่แล้วไม่มีอยู่จริงไม่ใช่ของจริงแล้วเธอจึงจะหลุดออกมาจากอุปทานได้ สมาธิเนี่ยมีได้แค่หยุดยั้งชั่วคราวเท่านั้น หยุดสัญญาของจิตให้นิ่งสงบเท่านั้น ถ้าไม่มีสมาธิเธออย่าหวังว่าจะทำให้จิตของเธออยู่ในอารมณ์ที่ไม่มีอารมณ์พอใจและไม่พอใจได้เลย เวลาเรามีสมาธิสามารถกำจัดในสิ่งที่เป็นอารมณ์ฟุ้งได้ในนิวรณ์ ตอนนั้นน่ะ จิตที่มีสภาพจำทั้งหมดก็จะนอนแนบนิ่ง ไม่มีอะไรฟูขึ้นมา แต่เวลานิ่งเลยจะยิงถึงอารมณ์ฌานสี่แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วโพลงสว่างนิ่งเฉยสติสมบูรณ์ไม่มีเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นมาในอดีตจะผุดหลุดขึ้นมาได้เลย มันมีแต่ปัจจุบันอารมณ์อย่างเดียวที่ในเวลานั้นเธอจะคิดอะไรหรือเธอต้องการจะทำอะไร มันก็เกิดเฉพาะตอนนั้นเท่านั้นเลย ถ้าจิตของเราเป็นอย่างนี้เป็นปกตินะ เธอไม่ต้องไปปฏิบัติอะไรแล้ว ไม่มีอะไรน่ากลัว อุปมาเหมือนเราทรงฌานสี่ตลอดเนี่ยแล้วมันเป็นโดยไม่ต้องมานั่งสร้างนะจิตมันอยู่สภาพอย่างนั้นตลอดไปนะ เธอจะรับรู้อะไรมันก็แค่ปัจจุบัน ไม่มีข้างค้าง ไม่มีดึงกลับมาอีก ไม่ต้องไปนึกถึงข้างหน้า ไม่มีเรื่องอนาคตไม่มีเรื่องอดีตมีเรื่องเฉพาะที่เจออะไรในปัจจุบันเท่านั้นเจอปั๊บเดี๋ยวเธอก็ดับ เพราะมันไม่เก็บเอาไว้เป็นอดีต มันไม่มีเรื่องฟุ้งไปอนาคตทุกข์มีไหม ไม่มีแม้คนทรงฌานสี่ไม่มีทุกข์ ไม่มีโลภ ไม่มีรักโลภโกรธหลงไม่มีเรื่องฟุ้งซ่านไปทางใดทางหนึ่งมันจะนิ่งของมันสงบโปร่งสว่าง เพลินอยู่ในความสงบอย่างนี้ตลอดไป แต่น่าเสียดายว่าจิตของเราไม่เป็นแบบนี้ มันเป็นได้เมื่อเราต้องไปฝึกให้เขาเป็นอย่างนี้ คนที่เขาพยายามที่จะฝึกสมาธิอย่างน้อยถ้าเขารู้ว่า มันช่วยยับยั้ง การที่มีอารมณ์แทรกเข้ามาหรือความคิดที่มันไม่ควรจะเกิด มันช่วยเขาสามารถคิดใหม่ทำใหม่ ทำความเข้าใจเสียใหม่ สร้างสิ่งที่เป็นสัญญาใหม่ ฌานสี่จึงมีกำลังมากเพียงพอที่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ เพราะถ้าเราไม่สามารถทรงใจถึงฌานสมาบัติระดับนี้ได้นะจิต ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามันมีอดีต มันมีอนาคต มันมีสิ่งอื่นที่เข้ามาแทรกของเธอไม่เป็นอารมณ์เดียว มันจึงเกิดอภิญญาสมาบัติไม่ได้ แต่คนที่เขาทรงฌานสี่เนี่ยเขาเป็นอารมณ์เดียวเพราะมีอารมณ์เฉพาะปัจจุบันเท่านั้น เขาไม่มันวอกแวกวอกแวกในสิ่งที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าหรือวอกแวกมานั่งตามสนใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว เธอต้องพยายามที่จะเป็นผู้รู้ที่รู้ว่ามีวิธีไหนที่จะสอนใจของเธอให้รู้จักอยู่นิ่งๆสงบบ้าง พอเธอสงบแล้วเธอก็ต้องมีความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยไปสั่งสอนให้เขาเนี่ยทราบความเป็นจริงแล้วก็เปลี่ยนความเข้าใจสมัย ยอมรับในสิ่งที่เป็นจริงซะบ้างไม่ใช่เพ้อเจ้อเหลวไหล กว่าเขาจะหยุดความเพ้อเจ้อ คิดเองเออเองโดยที่ไม่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงเธอก็ต้องพยายามหาคำตอบมาจนฝ่าจิตมันจะเชื่อจนหมดสงสัย ง่ายไหมนะ ไม่ง่าย จิตของเราไม่ได้สอนกันง่ายๆนะมันไม่ใช่ใช้เวลาเป็นชาติสองชาติมันจะยอมรับนับถือได้นะ ยาวนานกันเป็นเล่ากันเป็นอสงไขยกัปและอสงไขยกัปนี่คือเรื่องเดียวเท่านั้นนะ เรื่องที่เธออยากไปนิพพานเรื่องเดียวนะ หนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัปเป็นอย่างน้อย เธอต้องพยายามพร่ำสอนมันไปบอกมันไปสอนมันไปให้มันศรัทธาในสิ่งที่ถูกต้องคือความเป็นจริงให้มันเชื่อว่านี่จริงไม่ใช่เรื่องปรุงแต่งไอ้นี่มันเกิดของมันอย่างนั้นจริงๆเราต้องเข้าใจว่าเราแก้ไขอะไรไม่ได้ อย่างเงี้ยเธอต้องคิดไปเถอะทุกชาติที่เธอเกิดอย่างน้อยหนึ่งอสงไขยกำไรแสนกัป เธอถึงจะมีความมั่นคงกับคำว่าฉันไม่กลับมาเกิดฉันจะไปนิพพาน แล้วฉันไม่มีทางที่จะกลับมาพอใจยินดีกับความเป็นมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกอีกเลย เช้าคิดตื่นใหม่ๆก่อนหลับเธอคิดมันเป็นความคิดที่เธอพอใจนะ เธอมีฉันทะเป็นธรรมฉันทะนะ ไม่มีตัณหามาเกี่ยวข้องนะ มีธรรมฉันทะล้วนๆของเธอ และเธอก็คิดอย่างนี้เป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวัน จนระหว่างวันเนี่ยไม่ว่าเธอจะไปเจออะไร จิตของเธอบางทีก็ชอบใจเรื่องนั้นไม่ชอบใจเรื่องนี้มันมีอยู่นะไม่ใช่มันจืดชืด แต่ว่าความชอบใจก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นานแล้วก็ดับ มันไม่เก็บ ความไม่ชอบใจก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็ดับมันก็ไม่เก็บอีก ไม่พยายามฝึกให้มันบ่อยๆจะเอามันอยู่ไหมล่ะ เอามันไม่อยู่นะ ถ้าว่าช่วงเช้าๆเนี่ยตื่นใหม่ๆยังพอไหวเพราะว่ามันยังไม่สะสมอะไรไง มันยังไม่กระทบใคร ใช่ไหมจิตมันยังไม่เริ่มทำงานในเรื่องของการกระทบ อารมณ์โกรธมันยังไม่เจออารมณ์โลภมันยังไม่มาอารมณ์หลงมันยังไม่เข้ามากวนใจเราตอนตื่นใหม่ๆใช่ไหมล่ะอ้าวแล้วก็เอาตอนนี้ ตอนที่มันกำลัง พอที่จะเกิดสมาธิพอที่เราจะแต่งเติมจิตใจของเราให้มันเห็นความเป็นจริงแล้วมันยอมรับให้ได้ เอากันตอนนั้น แต่ตอนที่เราใกล้จะหลับตอนนั้นมันก็ไม่มีกิจที่จะไปพบเจออยากเจอใครอยากไปทะเลาะกับใครอยากไปคุยกับใครอยากหาเรื่องกับใครใครไม่มีมันง่วงมันอยากจะนอนอย่างเดียว ไม่อยากจะใครมานั่งกวนใจเราเพราะเราอยากจะหลับถูกไหมล่ะมันก็เลยคนเดียวนะตอนเนี้ยเราก็ทำเรื่องธุระของเรา จิตมันพร้อมที่จะทำได้อย่างดี นั้นสองเวลามันจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการปฏิบัติ เพราะนี่ง่ายสุดแล้วล่ะ เท่าที่เราเคยได้ยินหลวงพ่อสอนมานะ จริงไหมล่ะ ท่านสอนกรรมฐาน40สอนมหาสติปัฏฐานสอนโน่นสอนนี่สอนเยอะแยะมากมายข้อปฏิบัติกว่าจะเป็นอรหันต์โอ้โหแทบตาย เหนื่อยแทบแย่กว่าจะเป็นอรหันต์นะ แต่ท่านบอกว่าทำแค่นี้ลูกไปนิพพานได้เป็นอรหันต์ได้ ฉันก็เพิ่งได้ยินหลวงพ่อท่านพูดตอนที่ฉันอยู่ในวัดนั้น ครูบาอาจารย์เราฉลาดมากเหลือเกิน แล้วเรียนกับครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อแล้วเรียนคนก็โง่ถ้าว่าไงทำมันไปอย่างนั้นทำมันไปเถอะ เหตุผลเลยยังไม่ยังรู้ก็ไม่ต้องไปรู้มัน มีหน้าที่ทำไป แต่เราเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ของเรานะเราก็เดินไปอย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวตอนตายก็ชนเอง ว่าไปได้หรือไม่ได้แต่ไปไม่ได้เราก็ไปทะเลาะกับท่าน แต่มีคนก็ไปได้เยอะแยะไง แล้วหลวงพ่อก็ไปเจอเขาไง ถ้าโอ้ทำไม ก็ไม่ใช่คนที่คุ้นเคยหน้าเคยตาเท่าไหร่เพราะเป็นคนอยู่ตามชนบทบ้าง ทำไร่ทำนานี่บ้างนะ แต่ก็ไปป๋ออยู่บนนิพพาน นี่ ถามว่า คุณมากันได้ยังไงเนี่ย แล้วเขาก็ย้อนถามแล้วหลวงพ่อสอนอะไร เขาก็ทำอย่างเงี้ย ตื่นใหม่ๆก็ก่อนหลับนี่แหละ ไม่ทำอะไรมากหรอก ไปปล่อยอยู่บนนิพพานตั้งเยอะแยะ นั่นแหละเขาโง่ เขาไม่ฉลาดเหมือนอย่างพวกเธอ แต่สิ่งที่เราต้องเดินคือเดินเพื่อละโลภโกรธหลงเราต้องเดินไปด้วยกันเดินแบบเดียวกันคือใช้กำลังใจในบารมี10ให้เต็มเหมือนกัน แต่ฝ่ายจะมาถึงจุดที่ไม่ต้องอาศัยใครแล้วเนี่ย มันต้องใช้เวลา สะสมความตั้งใจทำกันมา ยาวนานไม่ใช่ชาตินี้นะชาติเดียวมันต้องถอยไปไม่รู้จะกี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติ ความมันจะเต็ม